สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของหลานนะคะ ก็มาตั้งแต่หวยออกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าแอดก็มัวแต่วุ่นๆนะคะ วันนี้ก็เพิ่งจะมาอัดคลิปนะคะ อัดคลิปแนวทางของสูตรหลานให้เนาะ โอ้ปวดหัวขนาดเลยค่ะ นอนเพิ่งฟื้นนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะไมค์เรานะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ชี้แนะมาได้นะคะ ชี้แนะมาได้โดยเฉพาะไมค์ของเรานะคะ ห่วยบ่แม่นสิถึงวาระแล้วบ่เนาะ บ่แม่นสิได้อันจัดไมค์มาใหม่แล้วบ่ค่ะ ซื้อตั้งแต่ไมค์ได้แอดก็ได้ยากแต่นำไมค์ค่ะ เอานี่นะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เสียงเพิ่งตื่นนอนนะคะ ทุกคน ตื่นนอนปวดหัวค่ะ ไมเกรนขึ้นอีกแล้วนะคะ เป็นไมเกรนเป็นไมเกรนนี่โอ้ทรมานอีหลีค่ะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ เคยเป็นกันไหม โอ้ปวดหัวค่ะบ่อยากเฮ็ดหยังเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องมาอัดคลิปให้ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี รออยู่นะคะแนวทาง ตัวไหนแนวทางตัวไหนล่าช้าก็ขออภัยนะคะ ขออภัยถ้ายังไม่เห็นแนวทางไหนนะคะแอดก็ค่อยๆทยอยทำนะคะ ค่อยๆทยอยทำให้ เอฟ ซี เนาะ ปวดหัวมันแล้วไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ ทุกคน เอานี่นะคะ งวดก่อนก็ยับเยินนะคะ สามห้าสองสองศูนย์นะคะ สูตรหลานก็หลุดนะคะ แต่ว่านะคะ สูตรหลานนะคะ งวดก่อนที่หลุดนี่แอดว่ามันอยู่ในช่วงระยะเวลาของ มันเข้างวดเว้นงวดค่ะ จากที่แอดสังเกตที่แอดบอก เอฟ ซี นะคะ งวดที่ผ่านมานั้นคือเป็นงวดที่มันจะหลุดนะคะ แอดก็บอกอยู่เนาะ มันเป็นงวดที่มันจะหลุดนะคะ แต่เราก็ คนใจมันรักค่ะ อัดบักคักว่าสิ มันเป็นงวดที่หลุดนะคะ มันเป็นงวดที่หลุดนะคะ แอดสังเกตดูนะคะ งวดเว้นงวดค่ะช่วงนี้นะคะ ที่จริงนางก็จะลองดูสูตรใหม่นะคะ แอดก็เลยบอกว่าเออ ให้ เอฟ ซี ดูสูตรนี้ไปก่อนนะคะ จะจะลองทำดูสูตรใหม่นะคะ ถ้าไม่ได้ยังไงก็คงจะถึงวาระมาแล้วหรือเปล่านะคะ สูตรนี้นะคะ เพราะว่าสูตรแต่ละสูตรมันก็มีระยะเวลาของมันนะคะ มีระยะเวลาของมัน มันไม่เดินตลอดค่ะ มันไม่เดินตลอดนะคะ สูตรมันมีระยะสั้นระยะยาวนะคะ มันก็จะไม่งั้นจะมีสูตรใหม่มาเรื่อยๆแหละค่ะทุกคน เพราะว่าสูตรมันไม่เดินต่อเนาะ เอามาดูกันก่อนนะคะ แต่ว่า งวดนี้นะคะ งวดนี้นี่น่าลุ้นค่ะ งวดนี้นี่น่าลุ้น งวดที่ผ่านมานี่ไม่น่าลุ้นนะคะ ของหลานน่ะ แต่ว่างวดนี้ล่ะค่ะ น่าลุ้นค่ะ งวดนี้ เพราะว่ามันแอดสังเกตนะคะ มันเข้างวดเว้นงวดนะคะ นี่มันเข้างวดเว้นงวดนะคะ เข้าแล้วก็หลุด แล้วก็เข้าแล้วก็หลุดอยู่ เอามาดูกันนะคะ งวดนี้นางให้ตัวไหนนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ขออภัยนะคะ แต่ว่าเลขติดบนล่างนี่น่าจับตามองนะคะ เลขติดบนล่างนะคะ เข้าไปที่ศูนย์นะคะ เลขติดบนล่างนะคะสำหรับท่านที่มีตัวเอามาประกบนะคะ ลองเอามาประกบสูตรอันนี้ดูนะคะ หามาอีกสักสามตัวนะคะ หาตัวประกบมาอีกสักสามตัวนะคะ เอจะหาบ่ได้จักเถื่อเด้อค่ะ หามาอีกสักสามตัวนะคะ เอ หรือว่าเอาสูตรไอ้นั่นของแอดมาประกบได้ไหมคะ แล้วมันสิเอาตัวไหนแล้วมาประกบอ่ะ อ่ะถ้าสมมุติว่าเอาสูตรล่างแอดมาประกบได้ไหมคะทุกคน โอ้ไม่ได้ งวดก่อนแอดไม่มีสองนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้เนาะ ถ้าเอาเด่นล่างแอดมาประกบก็ไม่ได้นะคะ บ่มีสอง เจ็ดศูนย์สี่นะคะ ลองดูค่ะ เผื่อใครมีตัวประกบนะคะ เอามาประกบนี่ เอามาประกบอีก เอาหาตัวมาประกบอีกสามตัวมันก็จะได้เก้าคู่นะคะ เก้าคู่บนล่างจัดโหลดค่ะบานโอ้ย สำหรับสายไปจริงๆนะคะเพิ่นบ่ซีเรียส เอานี่ค่ะ มาดูนะคะ แนวทางเนาะ แนวทางของสูตรหลานนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้นางให้ตัวไหนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ สูตรนี้นะคะ แอดเอาของหลานไปจับทำนะคะ เอาวินหลานไปจับทำหน่วยล่างนะคะ แล้วก็มาชนของแอดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามันจะมาอีกไหม หรือว่ามันจะหลุดหรือจะยังไงนะคะ หรือว่าจะได้ทำสูตรใหม่นะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะ งวดนี้น่าลุ้นค่ะ งวดนี้น่าลุ้นนะคะ เพราะว่าเป็นงวดที่มันจะเข้านะคะ ถ้า ถ้ามันเป็นเหมือนที่แอดสังเกตจริงๆนะคะ เข้างวดเว้นงวดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมามันหลุดแล้วใช่ไหมคะ งวดนี้แหละค่ะ เป็นงวดที่มันจะเข้านี่ งวดนี้แหละค่ะ สำคัญนี่อาร์ตค่ะ ถือใจอีซ้อยนักว่าติ เก้าสองนะคะ รัฐบาลไทยสูตรล้านนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เด่นนะคะ เก้าสอง นะคะ เด่น เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด วิน เก้าหนึ่ง สองแปดสี่ นะคะ เลขติดบนล่าง ศูนย์สามเจ็ด ค่ะทุกคน ศูนย์สามเจ็ด เอาแล้วล่ะครับ บานี้บันเทิง บันเทิงเลยนะคะ เพราะว่ามันคือบ่คือกัน แต่เลขติดบนล่างนางน่า น่าสนใจนะคะ อ่า สามมาแล้ว เอาสามประกบกับสองโดด สามสอง เรียบร้อย เซ็ตคอยละ ใจมันรักนะคะ สูตรไม่ให้แต่ใจรักนะคะ บ่สนใจแล้วคนมันมัก นี่นะคะ งวดนี้น่าจับตามองค่ะ งวดนี้น่าจับตามองมากๆเลยนะคะ งวดนี้ มีโอกาสเข้าสูงนะคะ มีโอกาสเข้าสูงแต่ว่าก็อย่างว่าเนาะ เป็นเพียงสูตรการคำนวณนะคะ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ไม่แน่ไม่นอนเนาะ ลองดูนะคะ ทุกคนถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ น้อยตัวน้อยชุดดีนะคะ บนล่างค่ะ สูตรของนางบนล่างนะคะ นางก็ยังไม่ได้แบบว่าเก่งจะทำบนเป็นบนล่างเป็นล่างขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะ เอ่อเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปดนะคะ สองหนึ่ง สองสี่ สองแปดนะคะ แล้วก็เก้าสองนะคะ เก้าสองนี่เป็นตัวเด่นนะคะ อ้าวแล้วพอได้ตัวนี้มาปุ๊บนะคะ พอได้ตัวนี้มาปุ๊บอ่านี่เนาะสถิตินะคะ นี่สถิติวินของนางนะคะอ่าดูสถิติได้เลยนะคะ นี่มันเข้างวดเว้นงวดนะคะ จากที่แอดสังเกตนะคะ งวดแปดห้านี่มันเข้าเต็มๆใช่ไหมคะ มันเข้าเต็มๆเนาะ มางวดนี้มันหลุดค่ะ พอหลุดแล้วงวดแปดเจ็ดเข้าอีกเต็มๆนะคะ นี่ งวดแปดเจ็ดนะคะ มันเข้าอีกเต็มๆใช่ไหมเนี่ยเนี่ยพอมาถึงงวดนี้นะคะ นี่ต้องเบาลงนะคะ เพราะว่ามันหลุดนะคะ นี่แหละค่ะงวดนี้สำคัญนี่แหละค่ะ ถ้ามันจะเป็นเหมือนงวดที่ผ่านมาจริง ๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ เป็นจังสี่ค่ะ อ่า แต่ถ้าสูตรนี้หลุดอีกนะคะ ก็เบากันหน่อยนะคะ เพราะว่ามันช่วงสูตรมันหลุดแล้วค่ะ แต่ถ้าสูตรงวดนี้สูตรนี้หลุดอีกนะคะ ก็ต้อง พักบ่หรือจังไดหรือเสริมสูตรใหม่ไปเลยนะคะ มันก็ต้องเสริมสูตรใหม่แล้วค่ะ เพราะว่า มันหลุดมันใช้ไม่ได้นะคะ อาจจะถึงวาระแล้วหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็เดินยาวมาแล้วนะคะ ได้กันยาวมานะคะ มันก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงนี้แหละค่ะ เก้าสองนะคะวินเนาะเก้าสอง เก้าสองหนึ่งแปดสี่นะคะ เก้าสองหนึ่งแปดสี่ ซึ่งนะคะ เก้าสองหนึ่งแปดสี่ นี้นะคะแอดจะเอามาทำเป็นหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างของหลานนะคะ งวดก่อนนี้ก็หลุดไปนะคะ งวดก่อนนี้ก็หลุดไปเพราะไม่มีศูนย์นะคะ ไม่มีศูนย์น่าเสียดายมากๆ ไม่มีศูนย์นะคะ งวดนี้เนาะหนึ่งสองแปดเก้าสี่นะคะหนึ่งสองแปดเก้าสี่มันจะมาหน่วยล่างไหมนะคะ ตัวนี้นะคะแอดเอาวินหลานนะคะ เอาวินหลานมาต่อยอดนะคะ หลังจากที่ เพิ่งจะสังเกตเห็นนะคะ น่าเสียดายมากๆนะคะ เพิ่งจะสังเกตเห็นเนาะแล้วพอมันได้ตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ มันได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะแอดก็จะเอาไปชนกันกับสูตรแอดนะคะ ดูนะคะว่ามันจะเข้าไหมนะคะ เอามาชนกันกับสูตรแอดค่ะ ทุกคนก็นี่เลยนะคะ เด่นล่างของแอดนี่นะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ เข้า สิบเจ็ด งวดยังไม่หลุดนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เด่นล่างแอดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หน่วยล่างหลานนะคะ หน่วยล่างหลานเนาะ เก้า หนึ่ง สอง แปด สี่ นะคะ เก้า หนึ่ง สอง แปด สี่ นะคะ ปักหลักเลยนะคะ มันจะหลุดอีกไหมนะคะ ให้ไปที่ หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ งวดนี้เลขลงต่ำนะคะ งวดนี้เลขลงต่ำ จะต่ำประกบสูงไหมนะคะ จะต่ำประกบสูงไหม หรือว่าจะต่ำประกบต่ำเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้เป็นต่ำประกบต่ำนะคะ โดยเฉพาะ สาม สอง กอดคอกันมาเลยนะคะ กอดคอกันมาเลยลูกจึ้งมากๆค่ะอ่าถึงวาระแล้วหรือเปล่านะคะ ที่มันจะกอดคอกันมานะคะ ทุกคนอันนี้ก็ปักหลักล่างนะคะ ปักหลักล่างเอาหน่วยล่างล้านมาตัดกับของแอดนะคะ ซึ่งเพิ่งจะหลุดแค่งวดเดียวนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมานะคะ เรามีสถิติให้ดูนะคะ เรามีสถิติให้ เอฟ ซี ดูนะคะใส่เลย ดับชนเด่นนะคะ ดับชนเด่นก็มาตรฐานเลยนะคะ เลือกเด่นค่ะ ทุกคนเลือกเด่นเพราะว่ากองสลากเพิ่นบ่มีดับค่ะ กองสลากบ่มีดับว่าแต่มากะอาร์ตโหลดค่ะ เพราะว่าเอสก็ทำตามสูตรตามอะไรให้เลขดงเลขดับอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าเลขดับนี่ไม่ได้เงินนะคะ มีแต่เฮ็ดให้เสียเงินเด้อค่ะ เลขดับนี่มีแต่ทำให้เสียเงินเด้อค่ะ ทุกคนอย่าลืมเด้อค่ะ แนวมันสิได้เงินกับเลขเด่นนี่ละค่ะ เอาลองดูนะคะ เปิดใจรับแนวทางข้อมูลเอามันคืออันบอครบนะ เอานี่แคปตัวนี้ก่อนนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ประกบ อ่า แล้วก็เอาหน่วยล่างหลานมาชนนะคะ เพิ่งหลุดงวดเดียวค่ะ ตั้งแต่ต้นปีมานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มานะคะ เราลองเอาเทียบกันดูเพิ่งหลุดแค่งวดเดียวนะคะ ทุกคนก็คืองวดที่ผ่านมานะคะ งวดสัญจรค่ะ งวดสัญจรอันนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ เอาชนกันนะคะ ซึ่งชนอยู่ที่หนึ่ง สอง สี่นะคะ นี่คือสถิติเนาะแคปเอาเด้อค่ะนี่ อันนี้มันก็เป็นผลออกนะคะ เป็นผลออกเนาะบ่เป็นอย่างเดี๋ยวเนาะไม่ต้องดูก็ได้นะ เอาตัวนี้ก็ได้ <laughs> มันคือบ่เต็มอันนี้ค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เพิ่งจะหลุดงวดเดียวนะคะ นี่ตัวชนค่ะ ดูตัวชนได้ เอ้ยสองงวดสิ อ่าหลุดแล้วสองงวดนะคะ อ๋อตัวชนหลุดแล้วสองงวดค่ะ ขออภัยค่ะ ตัวชนหลุดแล้วสองงวดนะคะ ตัวชนหลุดแล้วสองงวดหวยงวดเว้นงวดเลย เป็นตะคืออยู่บ่เนาะจ้ะนี่งวดเว้นงวดเลย แต่ว่าอันนี้มันมันตัวเดียวชนตัวเดียวโอกาสหลุดสูงนะคะ แต่ว่าชนสามตัวอันนี้ก็ยังไม่เข้าเนาะเจอสัญจรไปมาดูตัวนี้ว่าจะเข้าไหมนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างชนกันอยู่ที่หนึ่ง สอง สี่นะคะหนึ่ง สอง สี่แอดปักหลักเลยนะคะ ปักหลักเลยนี่ก็ตามนี้นะคะ มันจะมาไหมนะคะ ว่ากันไปตามแนวทางนะคะ ถ้าติดตัวดับชนตัวเด่นหรืออะไรยังไงของใครก็ขออภัยเด้อว่ากันไปตามสูตรนะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ แล้วก็ เมืดระเบียนบ่เฮ้อนี่นะคะแอดเอามาทำหน่วยล่างนะคะ เอามาทำหน่วยล่างเนาะเอาวินหลานนะคะ มาทำเป็นหน่วยล่างเพิ่งสังเกตเห็นนะคะ พอสังเกตเห็นใช้งานได้ไม่กี่งวดก็หลุดนะคะ มันมาเจอสัญจรนะคะ มาเจอสัญจรโอกาสหลุดก็สูงนะคะ โอกาสหลุดก็สูง สัญจรนะคะ เป็นหวยที่น่ารักมาก เฮ้ยโดนกันเรียบเลยบ่คะสู้ๆนะคะ เอานี่นะคะสำหรับตัวเจาะของนางนางให้แบบนี้นะคะ ชอบแบบไหนก็จัดไปนะคะ เก้าสวยเด้เก้าหนึ่งเนาะเก้าหนึ่งสองเออเก้าหนึ่งนะคะ ให้ไปที่เก้าสองเนาะเก้าหนึ่งเก้าสี่นะคะเก้าหนึ่งเก้าสี่แล้วก็เก้าแปดนะคะสองหนึ่งสองสี่แล้วก็สองแปดแล้วก็เก้าสองนะคะอ้อเลขติดบนล่างแอดว่าแล้วแอดลืมอะไรนะคะ สถิติเลขติดบนล่างนะคะศูนย์ สาม เจ็ดนะคะงวดนี้ให้ศูนย์ สาม เจ็ดนะคะงวดนี้ให้ศูนย์ สาม เจ็ดนี่เลยนะคะ ยังไม่หลุดค่ะ ยังไม่หลุดสู้สัญจรได้นะคะ สู้สัญจรได้สิบ สามงวดยังไม่หลุดสักงวดเลยนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มานะคะ อันนี้คือสถิตินะคะ สถิติเนาะเลขติดบนล่างนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มานะคะ ยังไม่หลุดสักงวดเลยนะคะ ทุกคนโอ้ยเว้าหลายหลายสมองกระทบกระเทือน ปวดหัว เอานี่เอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะ ถ้าชนเลขดงเลขดับอะไรยังไงก็ตัดสินใจกันเอานะคะ อย่าลืมนะคะ กองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับค่ะ แอดว่าแต่ชอบแอดก็จัดเลยนะคะ โอ้ยมีสามอีซอยแล้วนะคะ มีสามอีซอยอีซอยฟันแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ อีซอย ฟันแล้วมักแล้วเรียบร้อยค่ะ ข่อยสิอัดแล้ว จัดไปแล้วค่ะ ถือกระถือบ่ถือแล้วก็งวดหน้าสู่ใหม่ค่ะ เท่านี้ละค่ะ ฟันแล้วนะคะ ถ้าไม่สัญจรนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยนี่นะ ฟันแล้วเรียบร้อย แอดฟันล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างข่อยฟันแล้ว แอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ แอดไม่ใช่เซียนนะคะ ทุกคนแค่ชอบตัวเลขนะคะ แค่ชอบตัวเลขแล้วมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะ ลองดูเด้อจ้ะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะจ้างสิเป็นแนวไหนล่ะ ตัวเลขร้อยตัวพันตัวนะคะ ทุกคนถ้าเข้าก็ดีเนาะ โอ้ย เขาในแม่งวดนี้ข่อยคือมากหลายตัวแถม สองหนึ่งนี่ก็เป็นเลขไอ้นี่นะคะ เลขพี่น้องนะคะ ก็โอกาสน่าลุ้นเดสองศูนย์แล้วมาสองหนึ่งอ่าน่าน่าลุ้นน่าได้เนาะ อะไรก็ว่ากันไปตามสูตรหรือจะมาตัววินค่ะ หรือวินนางจะเข้าหรือว่ายังไงเนาะเนาะ อ่าลองดูเด้อค่ะ ลองดูอ่ะสถิติขอดูสถิติวินอีกรอบบ่อ่าได้ค่ะนี่ค่ะ สถิติวินนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ สถิติวินนางนะคะ อ้าวนี่นะคะ ทุกคนเนาะ เอาละเอียดเอาสมมติอันไปไว้ใส่ อ้าวนี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ